เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีของวานนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกสรวิสิทธิ์มีเพียร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานี และมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุสามีทำร้ายร่างกายภรรยาเสียชีวิต ที่บ้านนาทราย ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ซึ่งเป็นบ้านพักของผู้ตาย ภายในห้องโถงพบศพนางสมฤดีวงคุณชา อายุ สี่สิบสอง ปี ส่วนผู้ก่อเหตุค่ะเป็นสามีของผู้ตาย ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ทราบชื่อคือนายรังสรรค์อายุ สามสิบสอง ปี โดยนายรังสรรค์ค่ะผู้ก่อเหตุให้การว่าตนเป็นช่างทาสี ส่วนผู้ตายเป็นคนงานร้านขายต้นไม้ อยู่กินกันมาสองปีไม่มีลูกด้วยกัน ก่อนเกิดเหตุตนไม่ได้ไปทำงาน จึงเก็บของเก่าไปขายได้เงินมา สามร้อย บาท เอาไปซื้อกับข้าวและเหล้าขาวมา สาม ขวด มานั่งดื่มกับผู้ตายที่หน้าบ้าน เมื่อเมาได้ที่ก็มีปากเสียงทะเลาะกัน โดยผู้ตายหาว่าตนไปขโมยของและชอบพูดว่าจะเลิกกับตนไปหาสามีใหม่ ตนทนไม่ไหวค่ะจึงตบหน้าผู้ตายล้มลง และเตะซ้ำเข้าที่ใบหน้าและท้ายทอยจนหมดสติ ก่อนจะลากเข้าไปนอนในบ้านไม่คิดว่าภรรยาจะเสียชีวิตซึ่งจากการชันสูตรศพนะคะ ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ กรามหัก เลือดคั่งในสมอง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต พร้อมกับควบคุมตัวนายรังสรรค์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
สาเหตุก็นั่งกินเหล้ากินข้าวก็ สาเหตุเรื่องคุยเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้ล่ะครับ
ทะเลาะกันมากี่วันแล้วเนี่ย
มันก็ ทะเลาะกันแบบ มันก็แทบสิทุกมื้อล่ะครับ ตบกับเตะครับ
ตกตี
บ่ได้ใช้อาวุธแม่นบ่
บ่ครับ